สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 517 นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการไปสุ่มของทองนะครับ ไอที่เราแลกกิจกรรมไอที่มันให้เราไปใช้กระป๋องม่วงไว้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปสุ่มตัวแดงแล้วก็อย่าไปตีคิววอลแล้วกันนะครับ วันนี้เจอคิวตึงเหมือนกันนะ เพราะว่า มันถึงรอบ8ทีมแล้วนะครับ ที่แบบให้เรามาสู้กันนะ เราเจอกับกิวอะไรเนี่ยเดอะอะไรอะไรสักอย่างนะ อะไรสักอย่างเนี่ย อ่านไม่ออกนะ ส่วนถ้าเกิดเราชนะกิวนี้ได้คือเราต้องไปเจอกับกิว Universe นะ ซึ่ง ในโซนนี้คือไม่มีกิวไหนไหวกับ Universe เลยนะ คือต้องเอาเขาเนี่ยเอาทุกกิวมารวมกันถึงจะสู้ Universe ได้นะ แต่ก็ยาก เพราะว่า Universe นี่คือถือว่าโคตรตึงเลย คือ โซนนี้คือไม่มีใครล้มเขาได้นะ อ่ะโอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามานะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวแดงเลยแล้วกันนะครับ มีอยู่10ใบนะ มา ขอตามล่างูเหมือนเดิมนะ เรายังยืนยันคำเดิมนะว่าเราอยากได้ตัวงูดวงเนตรนะ มา มีอยู่10ใบเพื่อหวังผลไปเลย ตัวอะไรนะ ขอสีทองแล้วกันนะ อยากได้ตัวงูอ่ะ เอามาบด figure พลังนะ ไปเลย ขอ The Snake นะ มา The Snake ว่าไง โอ้โห The Snake สีม่วงไง โอ้ย ดวงเรานี่มันโคตรเกลือยนะ อ้อโหสองคะแนนสองม่วงนะ ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของตั๋วไอตั๋วอะไรล่ะ ของทองนะ เป็นหีบอุปกรณ์แฟลชนะครับ เป็นสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มนะ อย่างละหนึ่งก็คือมีโอกาสได้สีทองเหมือนกัน เรามีทั้งหมด 13 กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ รวดเดียวไปเลยนะ เพราะว่า อยากจะรู้เหมือนกันว่า 13 กล่องผมเนี่ย มันจะออกสีทองสักกี่อันนะ มา ได้เวลา 3 2 1 ไป ลุย ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย ออกมาเลย ออกมาหลายอันอยู่กันนะ ออกมาทั้งหมด 6 อันนะครับ มาเริ่มจากไอ้รอบก่อนเราคือเราเริ่มจากไอ้อันบนใช่ไหมนี่เราเริ่มจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะ อันแรก โจมตีโจมตี โอ้โห เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เนาะ มา อันนี้ต่อเลย HP ป้องกันเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โจมตีเปอร์เซ็นต์ไหม ป้องกันอัตราลด damage <laughs> ไม่เป็นมีแต่ป้องกันวะเนี่ย HP เปอร์เซ็นต์อ่ะก็พอได้อยู่ก็ไม่ได้แย่ อ่ะ ส่วน2อันสุดท้ายนะ ป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์ <laughs> หมดแรงเลยนะ เจอแบบนี้ อ่ะชิ้นสุดท้ายครับ เลือดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กระสอบทรายเปล่าวะเนี่ย แบงค์เลือดเปอร์เซ็นต์มา2ชิ้นเลยนะ คือเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ของเซตพลังไฟนี่คือไม่ค่อยแนะนำนะ แนะนำไปเล่นเป็นเซตจากโกเดฟานะครับสำหรับตัวแท้งนะ อ่ะ ส่วนตัวดำเซิร์ฟ517ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด168 บาทนะครับถ้าเกิดซื้อต้นเดือนปุ๊บก็คือสุ่มได้กระบองเหล็ก UR part 1นะแต่ว่า ผมต้องไปเอาโบลอรีเทิร์นก่อนถึงจะสามารถเล่นกระบองเหล็ก UR ได้นะ ส่วนตัวอาวุธมีทั้งหมด68ไปนะครับก็คือคาดว่า อาจจะตัดสินใจเอาอาวุธกระบองเหล็กนะครับแล้วก็เอากระบองเหล็ก part 1นะ ส่วนอาวุธซีเรียก็อาจจะข้ามนะทุกคนคิดว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับนะเพราะว่าผมเปิดปุ่มโหวตให้แล้วแต่คน คือโหวตไปทางด้านของกระบองเหล็ก part 1อาวุธ3ดาวนะ ซึ่งตัวผมเองก็เป็น main กระบองเหล็กอยู่แล้วแหละเนาะ <laughs> ส่วนรูปกระบองเหล็กนี่คือยังไม่แก้นะที่มันขึ้นในจอที่เป็นหน้าปกนี่คือเป็นในระบบ iOS นะครับ อ่ะนี่คือยังเป็นหน้าอย่างนี้อยู่นะ ส่วนผมมีแผนว่าจะปั้นกระบองเหล็กร่าง2ขึ้นมานะครับก็คือเดี๋ยว หินบุกตื่นนี่คือเดี๋ยวไปหาในตู้ตัวม่วงเอานะ เพราะว่าตอนนี้คือผมก็มีตัวม่วงดองอยู่ทั้งหมด26ใบนะ ก็คาดว่าเดี๋ยวจะล็อกหินกระบองเหล็กแล้วกันเดี๋ยวจะปลุกพลังให้มันแล้วกันนะให้แบบ stat มันบวกเยอะหน่อยแล้วกัน ตอนนี้คือการันตีของเรานี่คือ31รอบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดอีก26รอบนี่คืออย่ารอต้นเดือนหน้านะเพราะว่า ลิฟต์ดั่งใจนี่คือมันกดต่อไม่ได้นะเพราะว่าเราได้หินฟินิกแมนไปแล้วนะ โอเคกระบองเหล็กเดี๋ยวเดือนหน้านะเดี๋ยวมาสุ่มตัวม่วงกัน ดูทรงน่าจะมันน่าดูเลย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยทางด้านของ ชิงแชร์กิวเลยแล้วกันนะครับนะมาเจอกับกิวตึงในรอบนี้นะ มา เจอกับกิวพลังเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านล้านพันล้านนะ โอ้ยเจอกับกิวทางด้านของอะไรก็ไม่รู้นะจาก45ไอ้465นะ2,000 ล้านเราแค่1,500 ล้านเองนะ สู้ยากพอสมควรเลยคะแนนนี่คือก็ ถือว่าตามกันอยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวเราหาป้อมตีสักป้อมหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้มีคนตีป้อมซูริวอยู่นะ คนนี้ ทีมนี้เราโควต้าหมดไปแล้วนะ ทีมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะล้มได้อยู่นะโอ้แต่ว่าพลัง100 ล้านเลยอะ100 <laughs> ล้านเราจะไหวหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเราซื้อรอบตีเลยก็ได้นะครับนะไปเลย60เพชรยอมเปย์ไปเลยนะ ไปแล้วก็ซื้อรอบชุบนะ โอเค ยอมเปย์สักหน่อยนะ เพื่อกิวนะ <laughs> โอเค เปย์เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเพชรไม่พอซื้อตัวดำนะ โอ้แต่ซูริวเขา5ดาวม่วงเลยนะน่ากลัวเหมือนกันเลย เราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีดาร์กชายนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันนะครับเอาทีมพลัง75ล้านไปลองสู้ดูนะเป็นอัศวินนะครับเป็นเวล4นะ มาออกรบเลย ฝั่งเราอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งตรงข้ามคือฝั่งขวานะ มาครับฝั่งเราได้เปิดก่อนแล้วเราเจอกับทางด้านของพอสซีนะ ไปโซนิกเรา หาฝนสังหาร ยัดหน้าไปเลย ไปครับผมยัดหน้าไป32 ล้านอ่ะโอเคถือว่าได้อยู่เขามีกานก1ตัวนะ ไปครับไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ไป ขอแค่เมทัลไนท์อย่า stun เจ้าซูริวเราพอนะ โอเค เกริวติดโล่ไป1ตัว ถ้าซึมกิส่วนคืนมาบ้าง1ล้าน damage หรือ10ล้าน damage ก็ไม่แน่ใจ โอเค ปาดคืนมา แล้วก็เมทัลไนท์ขึ้นยิงมา อย่า stun ซุยริว โอเค ส่วน stun แค่ดาร์กชาย นะ จังหวะนี้ซุยริวเรามาแล้วมังกรเหินเวหา ยัดหน้าไป77ล้าน แล้วก็ยัดแถวหลังไป1ที50ล้าน ยัดแถวหลัง1ที16ล้าน ยัดแถวหน้า1ที80ล้านนะ เกเร็วตายไปแล้ว1ตัวนั่งเรียบร้อยอุ้ย ดาร์กชายเราเอ้ยดาร์กชายบ้าอะไรอ่ะไอ้เจ้าทะเลเรากับทางด้านของอากุติบะเนี่ยคือไปหวัดเรียบร้อยนะ มาครับตรงข้ามฝั่งตรงข้ามทัตสึมุกิ ulti มา แต่ไม่เจมเรานี่ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่ะไม่ได้นายตายไป1ตัว หมาโซริวฝั่งตรงข้ามขอมังกรเหินเวหา ยัดหน้าคือประมาณ15ล้าน damage ยัดอีก1ที118ยัดอีก1ที129ยัดอีก1ที75ล้านโซนิกแล้วล่วงลงไป1ตัว โอ้โห ดาร์กชายถึงกับขั้นติดไม่ยอดท้อยนะ โดนโซเรียอู3ดาวนี่คือมันแรงเวอร์เลยอ่ะ โอ้ทัตสึมุกิปั่นไป1ที เราจะไหวหรือเปล่านะโคตรตึงเลย โอ้ ไป passive เจ้าโซเรียวมา ยัดหน้าไป1ที ยัดหน้าไป1ที เรียบร้อยไอ้เจ้าทางด้านของอะไรวะทัตสึมุกิตายไป1ตัว มาครับเข้าสู่ตัวที่2นะฝั่งตรงข้ามเปิดมาทางด้านของเจ้าซอมบี้แมนปาดมา มาครับแล้วก็ไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ไป มาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ว่าโอ้โห น่าจะยากเลยอะ เพราะว่าเราโดนโซลิวขอยัดหน้าก่อนเลยนะโอ้3ดาวด้วย มา อ่ะสนามแรงบิดมาอีกหนึ่งรอบ โซลิวของฝั่งตรงข้ามมังกรเหินเวยัดหน้ามา โอ้แย่ละเรียบร้อย โอ้เราเสียเปรียบตรงที่แบบเราโดนใส่ก่อนนะถ้าเกิดเราได้ใส่ก่อนนี่เรามีโอกาสชนะนะโอ้โหพลาดเลยอะ คือไอ้2ตัวนี้คือไม่ต้องไปตีละ มาเดี๋ยวเราทีมนี้ไปลงสนามเลยแล้วกันนะอ่ะทีมไหนทีมนี้ดิ ไปครับชุบชีวิตไปนะ90เพชรอ่ะไป มา โอ้แพ้เป็น1ตานะโอเคไหมอันนี้เป็น6-3นะครับนะ มาเลย อ้าวซอมบี้แมนลุกขึ้นมาได้ปาดก่อนดิเมื่อกี้คือเข้าสนามมาปุ๊บคือซอมบี้แมนเราลงไปนอนก่อนเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าง่วงนอนหรือเปล่า อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นการไล่โจมตีฝั่งฮีโร่มานะ มาครับราชาใต้ดินนรกลาวา ยัดไป1,600,000 damage เบามากเลยเกวินไล่เตะ1ทีไปแล้วก็ เตะวายุสลัดตัน stun เจ้าทะเลไปละ1ตัว มาครับแล้วก็ เจ้าเมสกาได้ออก ulti โอ้โหปาดหน้ามา148ล้านโคตรแรงแล้ว passive ทะเลมาเรียบร้อยไปชุบชีวิตเพื่อนมาอีกแน่เลย ใจเย็น ผมปาดซ้ำไปหนึ่งที122ล้านอีกา2ตัวแล้วนี่คือเตรียมระเบิดแล้วเรียบร้อยระเบิดไป2ตัว อะตอมิกปาดมา มาครับแล้วก็ฟีนิกแมนดิ่งเวหาใส่เจ้าทะเลลึกนะ จะไหวหรือเปล่านะโคตรตึงเลย อ่ะเดี๋ยวขอเล็งอะตอมิกแล้วกันไป เตะยัด หน้าอะตอมิกไป4,200,000 damage ไม่เข้าเลย มันจะอึดไปไหนล่ะพี่ โคตรอึดเลยนะ อ่ะโอเคไปครับเกเรวันติ ไป ยังไม่เป็นไร มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ เราจะไหวหรือเปล่ามาดูกัน ไปสไปแมนป่าไปหนึ่งที เกวินไล่เตะแล้วก็สไปแมนป่าซ้ำ อ่ะตอนฝั่งตรงข้ามสวนขึ้นมาบ้าง มาครับแล้วก็นรกลาวาสวนไปอีกหนึ่งทีไหมโอ้โหทะเลยังไม่ตายนะเกวินไล่เตะ ไปแล้วก็เกวินทำการ stun หนึ่ง ทำไมมันไม่ stun สองวะ อ่ะไล่เตะไปหนึ่งที อ่ะแล้วก็เมลสกาดไม่มี ulti เรียบร้อยตีธรรมดามา passive ทะเลติดอีกยัดหน้าเกเรเรา กลับคืนมา72ล้านโอ้โหตายไปเลยวะ เมลสกาดได้ไป1ดอก47ล้านติดโลกกัน5ตัวเลยโอ้โหเกเรกลับมา1โกเซอร์เอ้ยโกเซอร์บ้าอะไรอะตอมิกปาด มา รับแรงกระแทกได้อยู่นะ โอเคเร็วไตละ ไปแล้วก็ฟินิกแมนดิ่งเวหาไป ใส่เจ้าทะเลนะ โอ้โหไหวหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหวนะดูจากทรงแล้วเพราะว่า damage ไม่ได้ปิดพอ damage เราทำใส่เขาเนี่ยคือโคตรเบาเลยนะ เขาทำใส่เราโคตรแรง <laughs> ไปครับผมเกเร ulti ไปหนึ่งที โอ้โหอะตอมิกไม่ยอมตายทีนะเรียบร้อยทะเลกลับไปหนึ่งตัว ผมดูจากทรงนะ เดี๋ยวผมปิด ulti ทางหน้าของเจ้า ฟินิกแมนกับไอ้นี่แล้วกันนะ เพราะว่าเกิน turn 2ปุ๊บไอ้เจ้าเกวินไม่สามารถ stun ได้นะ เกวินกลับมาตาย มานรกลาวา ยัดหน้าไปอะตอมิกก็ไม่ยอมตายทีนะ อ่ะเกวินกลับมาในสนามตีธรรมดาไป ไล่เตะไปนะ ไล่เตะไปหนึ่งที แล้วก็ราชาทะเลปุ๊บ ulti ใส่เจ้า ฟินิกแมน ว่ายังไงฟินิกแมนล่วงลงไปนอนเกวินไล่เตะ โอ้โหสนามละเอียดคืนมา แล้วก็เมลสกัดตีธรรมดามา passive มันมาอีกแล้วไง โอ้ยัดหน้ามา82ล้านโคตรแรงเลย มาครับผมเมลสกัดปาดมา129ล้านอุ้ย แล้วไปหมดตี้แล้ว โอ้ยกิลนี้นี่โคตรตึงเลยนะ โอ้โหเรา รอบเราไม่เหลือตีแล้วนะ คือไม่ไหวละ โอ้โคตรตึงเลยนะ อันนี้เนี่ยคือไม่ตีนะ100 ล้าน ส่วนอันนี้คือเหลือซูริวตัวเดียวนี่คือ ก็มีคนตีอยู่นะ มารู้สึกเหมือนเราจะเหลือทีมสุดท้ายนะ แต่ว่า ไม่น่าจะลุมตายอ่ะ มันเหลือทีมแทงท็อปเนี่ยผมว่าไม่น่าตายนะขนาดไอทีมเต็มเมื่อกี้นี่ยังเอาไม่อยู่นะ อ่ะผมไม่ตีต่อแล้วกันนะ เพราะว่าไม่น่าไหวละ ดูทรงเราได้จะตกรอบแล้วนะ ไม่น่าไหวละ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครจะจัดกระบองเหล็กก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนผมก็คือน่าจะจัดนะ จากการคาดเดานะ คิดว่าน่าจะจัดนะครับ พร้อมอาวุธ3ดาวนะ แล้วซูริวก็คือต้องอดอาวุธ3ดาวไปนะ คือก็เสียดายเหมือนกันที่ปั้น part 12มานะ
俺も強いからね。
ปั้น part 12ไม่พอ สุ่มมันไป part 2นี่คือโดนไป370ใบนะ แถมอาวุธ3ดาวคือเราอาจจะข้ามนะ รู้สึกแอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปปั้นทางด้านของ กระบองเหล็ก UR ให้สุดแล้วกันนะ ก็คือคิดว่า น่าพอหวังพึ่ง damage ได้นะครับสำหรับอาวุธ3ดาวเจ้ากระบองเหล็ก UR นะ คือยืนทั้งวันอะยืนไล่ฟาดไล่ฟาดนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย